ละครพื้นบ้านที่ทุกคนรอคอยมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ใครที่รักละครพื้นบ้านของช่อง เจ็ด HD อย่าพลาดเรื่องราวล่าสุด เดชอสูรขันแก้วนพเก้า ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องราวจากเทพนิยายวัดเกาะที่ยังไม่เคยถูกหยิบทำมาก่อน แต่ยังเต็มไปด้วยการออกแบบที่ละเอียดอ่อน และการแสดงที่น่าประทับใจจากนักแสดงรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพอย่างปิ่น ชรินพรเงินเจริญและอ๋อม ปัณชญาสุวรรณกูดที่ลงทุกละครพื้นบ้านครั้งแรก แต่ที่น่าสนใจคือกระแสการตอบรับจากแฟนๆที่รอคอยอย่างมาก ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้ละครนี้น่าติดตามอย่างมาก อ๋อม ปัณชญาผู้รับบทเป็นเพชรรัตน์ในละครนี้เผยให้เห็นถึงความตื่นเต้นและความท้าทายในการเล่นละครพื้นบ้านครั้งแรก ซึ่งเธอต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นในทั้งภาษาคำพูดจังหวะการแสดงและการเคลื่อนไหวที่ต้องเป็นไปอย่างละเอียดและชัดเจนกว่าละครปกติทั่วไปนอกจากนี้ยังมีการใช้ ซี จี ที่ทำให้ละครมีความเป็นแฟนตาซีและดึงดูดใจผู้ชม ทั้งเด็กและผู้ใหญ่อย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือการตอบรับจากแฟนๆที่รอคอยอย่างมากทั้งการคอมเมนต์แชร์และสร้างคลิปที่มีฉากของอ๋อมแสดงให้เห็นถึงความนิยมที่สูงต่อละครนี้นอกจากนี้ยังมีการฝึกฝนอย่างหนักในทั้งการจับดาบท่าทางการต่อสู้และการใช้พลังที่ต้องฝึกจินตนาการให้แม่นยำแต่ที่สำคัญคือทุกอย่างนี้ได้รับการช่วยเหลือจากทีมงานที่น่ารักและมีประสบการณ์ทำให้ผลงานที่ออกมาดูดีและน่าประทับใจอย่างมาก แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสงสัยละครนี้มีจุดหักมุมที่น่าติดตามอย่างมากทั้งจากทีมงานและนักแสดงที่ตั้งใจในการทำงานทำให้ฉาก ซี จี และชุดต่างๆดูอลังการและน่าประทับใจอย่างมากอ๋อมก็ตั้งใจกับบทนี้อย่างมากและขอให้ทุกคนติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เธอและอย่าลืมว่าละครนี้มีเรื่องราวที่น่าติดตามและน่าสนใจอย่างมากที่จะทำให้คุณติดจอไม่หลุดตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้าย คำถามที่น่าสนใจคือละครนี้จะสามารถตอบสนองความคาดหวังของแฟนๆที่รอคอยอย่างมากหรือไม่และว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่จะทำให้ละครนี้แตกต่างจากละครพื้นบ้านอื่นๆหรือไม่อย่าลืมติดตามและแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ รับชมความสนุกของละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้าได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า สดออนไลน์บักบูทีวีและติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด HD Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และ ซี เอช เจ็ด HD Drum Society Facebook ไอ จี TikTok และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม